สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับผมนายโอคือเก่าเด้อครับ กับเพจวิถีชีวิตอีสานบ้านนาแบบนายฮ้อยเนาะครับพี่น้อง โอ้ เมื่อยครับพี่น้อง ย่างมาฮอดตีนโคกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดระโงกเนาะครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าเพิ่นได้เห็ดระโงกเนาะครับมื้อเช้านี้ ก็เลยว่ามาหาเลาะเบิ่ง มันสิได้พอแกงบ่เนาะครับ มันสิออกอีหลีบ่เนาะครับ หรือเพิ่นตั๋วเฮามาหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะครับ ก็เลยว่ามาส่องเบิ่งจักหน่อย อ่ะครับ ว่าเราก็ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง สิหมานบ่ สิได้บ่เนาะครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง เฮามาพ้อแล้วครับ เห็ดระโงกขาวพี่น้อง สองดอกครับนี่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งเนาะครับ หาเบิ่งครับพี่น้อง สิออกเลาะนำหมู่นี้แล้ววะครับ เก็บก่อนเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกแรกของเฮา มีเจ้าของเพิ่นพร้อมครับ เจ้าของเพิ่นออกก่อน นี่ครับ เด็ดตีนออกก่อนพี่น้อง เป็นขี้ดินครับ ดอกแรก ดอกสองครับ ลงคืออยู่ครับพี่น้องบัดนี้ ย่างมาบักไกลบ่พ้อเห็ดครับ มาหาก็พ้อสองดอก นี่ครับ ระโงกขาวเนาะพี่น้อง ไปครับ หาเบิ่งดอกอื่นต่อกันครับ แล้วครับพี่น้อง ระโงกเหลืองเฮา สองดอก มีหมู่บ่ดูครับ นำหมู่นี้ต้องหาเบิ่งหมู่มันนำครับ นี่ครับ นี่เด็ดแต่ดอก นี่ในขาพร้อมครับ สี่ดอกแล้วพี่น้อง นะครับ ไปครับ หาต่อกัน พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง จะบานแล้วครับ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะครับ สี่ ห้า หก ดอก หาเบิ่งหมู่มันเลาะนำหมู่นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่านี่บานแล้ว ได้เห็ดแหย่มาสี่ห้าดอกครับ ประมาณนี้ กันครับ เก็บก่อนพี่น้อง เอาคนอื่นขึ้นมาพอ ใช่ครับ ดินมันแห้งมันแล้งหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ดอกบ่งามปานใดครับ อยากออกหลายออกมาก็แห้งกินตีนครับนี่ ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด เดี๋ยวครับ พอได้ครับมาถือว่าขี้ไล่ ดอก เห็ด อืม ครับแต่ดอกก็เอา แห้งเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ด ว่ามันออกออกเป็นหมู่ว่าซั่นครับเราต้องหาเบิ่งดีๆเนาะพี่น้อง นะครับเอาหมองนี้ให้มันเบิดก่อนค่อยหาเลาะเบิ่ง นี่ครับอีกสามดอก สอง สามดอก นี่ครับ งามอยู่พี่น้อง เก็บ เนี่ยตัวน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาถือว่าขี้ไล่ครับ ไปครับหาเบิ่งอีกเรื่อยๆครับ พออีกแล้วครับพี่น้องมีไข่มันครับ อันนั้นดอกครับพี่น้อง ในพุ่นดอก นะครับอันนี้ไข่เอาก่อนครับ คนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวคนที่มาเห็นเนาะ ไปครับ เปล่าๆครับ โอ้ดอกนี้เท่าเราพี่น้องเลย เท่าเราเก่าเลยครับนี่ครับ พี่ครับอีกสองดอกพี่น้อง นี่เห็ดระโงกขาวครับ สองดอกที่นี่นี่ครับ งามๆเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ เอาครับเอาเดี๋ยวคนมาเห็นฮอด มีไข่ผมกับไข่หนึ่ง มีไข่หนึ่งครับ ไข่ก่อนพี่น้อง นี่ ไข่เห็ดระโงกนะครับ นี่ครับ พี่ครับ ดอกหนึ่ง ครับ งามๆเลยครับพี่น้อง ตาสะออนนะครับ นี่ครับ นี่น่าสิเป็นไข่มันบ่แม่นครับบ่แม่นไข่ ครับไปครับพี่น้องหาเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ ครับพี่น้องมาเห็นเห็ดเผิ้งดีครับพี่น้องนี่ครับเห็ดเผิ้ง เผิ้งค้ำเนาะครับ เราไปแกงใส่กัน นี่ครับงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกแข็งเจแดดีครับมันบ่ถึกฝนแน่เนาะ เจ็บครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ ไปครับพี่น้องหาเลาะเบิ่งต่อกันครับ ขี้ดินขี้หญ้าเต็มเลยครับผม ฟ้าว คนมาส่อง ยันคนเห็น ไปครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดเผิ้งนี้แล้วครับพี่น้อง มีงามๆเลยครับ น้ำผึ้งครับ ผึ้งนกเขียน นะครับ ผึ้งหวานนี่ครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง จุ่มๆเลยครับนี่นี่ครับ สองดอกพี่น้อง อ่ะฝากออกครับ ไปเบิ่งดอกอื่นต่อเนาะครับ กำลังงามเลยพี่น้อง แต่ว่าคันฝนตกมานี่คือสิงามคักครับ สิขึ้นดีอยู่อันนี้มัน แห้งมันแล้งหลายพี่น้องเอ้ย ออกมาก็ดอกบ่งามครับนี่ แต่ว่าก็บ่ ถือว่าขี้ร้ายครับ ดอกก็ สมบูรณ์เติบนึงอยู่ นี่ <laughs> ไปครับ หาเบิ่ง เลาะนำหมู่นี่ดูมันออกเพิ่นว่ามันออกเป็นหมู่เด้ครับ ไปครับหาเลาะเบิ่งก่อน